สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คิดดังๆในภาษาไทย Daily Vlog วันนี้จะเป็นวิดีโอสั้นๆในครั้งครับ แล้วก็ยังไม่คิดถึงจะ <laughs> จะพูดเกี่ยวกับอะไร เอ่อ อืม ช่วงนี้ชีวิตยุ่งนิดหน่อยก็ มีเวลา เรียนภาษาไทย น้อยกว่าน้อยกว่าปกติน้อยกว่าก่อนนะครับแต่ว่าจะยังฝึกอ่านประมาณ20นาทีทุกวันแล้วก็ทำแองกีแต่ว่ายังไม่ทำวันนี้ <laughs> แต่ถ้าทำแองกีจะเป็นแค่สิบประมาณ10นาทีก็ ไม่นานไม่นาน แล้วก็ผมจะทำวิดีโอนี้ด้วยประมาณ5นาทีถึง10นาที ไม่นานด้วย ทั้งหมดน่าจะประมาณ1 ชั่วโมงต่อวัน นะครับแต่ว่า ไม่ค่อยมีเวลาที่ดูวิดีโอในภาษาไทยฝึกฟัง ก็ ผมคิดว่าสิ่งที่นี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ช่วยพัฒนาในการฟังแล้วก็ความเร็วของ การฟัง การเข้าใจ ตอนคนไทยพูดเร็ว นะครับก็ นี่เป็นสิ่งที่ผมอยากหาเวลาว่างที่ทำ ต่อไปต่อ ทำต่อนะครับ อืม แล้วก็สำหรับบทเรียนออนไลน์จะมี หนึ่งครั้ง ในสองอาทิตย์ครับแล้วก็ช่วงนี้เรา ครูให้ผมฝึก พูด ฝึกพูดอะไรนะประโยคจากช่อง YouTube Point of View เน้นวิดีโอเกี่ยวกับ เอ่อยุด อะไรนะยุกยุกยั้ง ยัดยัดยั้ง อืมสงคราม เอ่อระหว่างเอ่อประเทศจีนกับไต้หวัน ก็เป็นเป็นวิดีโอที่ผม เอ่อ เรียนกับมานานแล้ว ก็แต่ว่ายังมีสิ่งที่จะแก้ไขแล้วก็ฝึก เพราะช่วงนี้ครูให้ผมแยกประโยคจากวิดีโอนั้นแล้วเขาแยกเป็นเขาเรียกว่า chunk ก็หนึ่ง chunk ประมาณ3 ถึง 5 พยางค์ พยางค์ใช่ไหมครับเป็น syllable ก็จะฝึกพูดหนึ่ง chunk เร็วเร็วเท่ากับคนไทย คน คนทั่วไปแล้วก็ หลังจากพูด แต่ละ chunk ถูกแล้วก็เร็ว จะเริ่มเอ่อ จะเริ่มอะไรนะเชื่อมทุก chunk เป็นประโยคแล้วก็เป็น มากกว่าหนึ่งประโยค นะครับ อืม เป็นวิธีน่าสนใจที่ยังไม่ใช้เมื่อก่อนก็ คิดว่าน่าสนใจ โอเคสำหรับวันนี้น่าจะพอแล้วนะครับ ขอบคุณที่มาดูวิดีโอของผมวันนี้ แล้วก็ผมจะเจอกับคุณในวิดีโอพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ